สวัสดีค่ะ ชื่อโยษิตา พานิชเจริญนะคะ ตอนนี้ก็เป็นศิลปินอิสระแล้วก็ช่วยงานธุรกิจที่บ้านอยู่ค่ะ แรงงานสำหรับเราก็คือคนทำงานที่ใช้ทักษะที่มีของตัวเองเพื่อแลกค่าตอบแทนค่ะ ก็แรงงานแบบเราก็เป็นแรงงานสร้างสรรค์ค่ะ ขายความเป็นตัวตนของเรา ประสบการณ์ของเรา ความคิดของเรา แล้วก็ความชอบของเราค่ะ เราชอบตุ๊กตา แล้วก็ชอบอะไรที่เหนือจริง เรารู้สึกว่างานศิลปะสำหรับเรามันคือหนทางที่จะหลีกหนีจากความเป็นจริงอะค่ะ แต่ว่าในอีกแง่หนึ่งเราก็กำลังพูดถึงเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเราด้วย หรือสิ่งที่เราเจอที่บางทีมันเจ็บปวดแต่ก็พูดไม่ได้ เพราะว่าสังคมเขาตีกรอบมาแล้ว ก็เลยอยากใช้ศิลปะเป็นการสื่อสารให้ผู้คนเห็นค่ะแรงงานในไทยมันยังขาดความเป็นประชาธิปไตยในที่ทำงานนะคะ รู้สึกว่าสิทธิทุกอย่างมันผูกขาดกับคนที่เป็นนายทุนนายจ้างหมดเลย มันทำให้หลายๆคนไม่ได้ทำตามความฝันนะคะ เพราะว่าค่าแรงมันได้แค่พอกิน มันไม่เพียงพอจะซื้อคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยซ้ำหลายๆคนเลย ไม่ได้เลือกทำงานที่เรารัก อย่างเราเองก็ไม่ได้ทำงานเป็นศิลปินที่เราอยากทำเพียงอย่างเดียว เพราะว่ามันอยู่ไม่ไหวเหมือนกันค่ะงานชุด Homemaker Creed ของเราก็พูดถึงเรื่องคนทำงานในบ้านหรือว่าแม่บ้านค่ะ ก็คือในที่นี้พูดถึงผู้หญิงที่เมื่อแต่งงานเข้าไปแล้วต้องรับบทบาทเป็นแม่หรือเป็นเมีย มันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราเจอมากับตัวที่เห็นมากับเด็กอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าสังคมเขาจะมีความตีกรอบตีตาว่าพอคุณเป็นผู้หญิงแต่งงานเข้าไปคุณต้องเป็นแม่บ้านนะ ต้องทำงานในบ้านงานข้างนอกเป็นของผู้ชาย เหมือนไม่ได้เห็นคุณค่าของคนที่เป็นแม่บ้านที่ทำงานบ้านพวกนี้ เพราะว่ามันไม่ได้สร้างเงินหรือว่าไม่ได้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ ที่เลือกนำเอาวัฒนธรรมแล้วก็ศิลปะรูปแบบวิกตอเรียนมาใช้ เพราะว่าในยุควิกตอเรียนนะคะ มันเหมือนเป็นยุคที่เริ่มมีการนำเอาแบบแผนหรือการวางกฎระเบียบของผู้หญิงอย่างเงี้ยมาใช้อย่างเคร่งครัด แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวเลยค่ะ เราก็อยากให้งานศิลปะของเราลบเส้นแบ่งระหว่างคนทำงานในบ้านกับนอกบ้านค่ะ อยากให้ไม่ต้องยึดติดว่า ต้องเป็นผู้ชายที่ทำงานนอกบ้านหรือต้องเป็นผู้หญิงที่ทำงานในบ้าน อยากให้ทุกคนนะมองเห็นคุณค่าของงานที่ทุกคนทำ เพราะว่างานทุกงานมันก็มีคุณค่าในแบบของมันค่ะ